ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทั้งที่เรารู้ว่าน้ำตาลมันไม่ดี แต่เราก็ยังอยากจะกินมัน รู้นี่ยัง อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง แต่ไม่มีคุณค่าทางอาหารเลย แต่ทำไมมนุษย์เราทั้งที่รู้ว่าน้ำตาลอันตราย แต่เราก็ยังอยากจะกินมัน น้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ จะไปกระตุ้นศูนย์รวมความพึงพอใจในสมอง ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับที่เฮโรอีนหรือว่าสารเสพติดทำงานกับร่างกายเรา เราจึงรับรู้ว่าน้ำตาลอร่อย และสร้างความพึงพอใจให้กับเราค่ะ ดังนั้นน้ำตาลก็ถือว่าเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง แล้วเราจะสามารถควบคุมการบริโภคน้ำตาลได้อย่างไรข้อแรกเลยนะคะ หลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพราะว่าการที่เรานอนไม่พอนั้นจะทำให้ร่างกายอยากอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะน้ำตาลค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะ เราต้องรู้ให้เท่าทันตัวเองค่ะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราอยากกินหรือว่าเราหิว 3 เคลื่อนไหวทุกครั้งนะคะ ที่มีโอกาส เช่น การเดินระยะใกล้ เพื่อที่จะให้ร่างกายเรานั้นได้เผาผลาญพลังงานจากการที่เรากินมากเกินไปค่ะ 4 ยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำตามเป้าหมายของเราได้ ดังนั้นก็ควรจะให้อภัยตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ รู้นี่ยัง ของบางอย่างถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันอันตรายต่อร่างกาย แต่เราก็ยังอยากกินมันอยู่ดี มันอาจจะทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่กินแกแล้วก็ได้ รู้นี่ยัง